Stor, stor tulipan.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ วันนี้จะทำอะไรไปติดตามกันนะคะ ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็คือจะเอาพลาสติกในถุงดำนี้นะคะ ไปขายจะขายให้ใครแล้วก็ขายที่ไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะที่เราจะมา ไป คนขาย
Det er klar.
นี่คือของที่ว่านะคะ ตู้นี้เรียกว่าตู้หยอดขวดพลาสติกอัตโนมัตินะคะ ขวดเปล่าแล้วก็เอามาหยอด แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ
Og så begynne å sette inn. Nå begynner å ta video.
ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เมื่อเราใส่ไปนะคะ เงินก็จะขึ้นนะคะเขียนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ มาดูกันนะคะว่าที่เรา หยอดพลาสติก ไปนะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็เอาไปซื้อนี่เป็นแคบหมูนะคะ พลาสติก เป็นขนมปัง แล้วก็ บิงกระแบแช่แข็งนะคะมาทำสมูทตี้นะ นี่นะคะคือที่เราได้จากหยอดขวดพลาสติกนะคะในวันนี้